สบายดีสุผู้สุคน ทางลาวทางไทยและต่างประเทศเบิดทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง มื้อนี้นางสิพามาหาหน่อไม้ คิดอยากกินต้มหน่อไม้พี่น้องไปกันเลยค่ะ หน่อไม้ก็แถวนี้แหละ ในบ้านในเรือนในครอบครัว ในครอบครัวว่า ในเรือนในชานน่ะปลูกไว้พี่น้องหน่อไม้ก็ได้ แถวสวนนี่แหละ มีบ่หรือบ่มีพี่น้อง คือมาหกแท้นางย้านเดะ ย้านสระอูสิตงอเนาะพี่น้อง ผักอีเลิศก็งาม งามเพิง งามดอ เว้าภาษาละ เว้า เว้าผู้ไทย งามดอ <laughs> โอ๊ย ๆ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  อ่ะเห็นแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ อันนี้ใบน้อยมัน ได้เห็นแล้ว โอ้ย ถ้าบัดหกเถอะเด้ อ้า หญ้าทางหญ้าเทงนะ คายเด้พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วสองยอดจ้า พี่น้อง สองยอด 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 นี่เด้ มันคือมาสูงแท้บัดนี้ โอ้ โอ้ บ่ได้อัน บ่ดังอุ บ่ได้ดังอุอ้วกคือหมู่เลยพี่น้อง ลั่นปุ๋ยเลยเพิ่นน่ะ เอาได้ยอดหนึ่ง โอ้ย ทั้งตารางไม้กระถาง คันเด้ <laughs> ไม้ ไม้แหย่ ไม้แทงอยู่ ขออนุญาตเด้อ โอ้ โอ้ มันคือบ่ดังอ้อก ก็คือ คือหน่อไม้อยู่ป่าเนาะพี่น้อง มันคือบ่ดัง มันคือลั่นปุ๋ยโลด เด้ ยังอีกยอดหนึ่งพู้นอยู่ฝั่งพู้น ไปต้มจ้ำแจ่ว หาเบิ่งอีกก่อน คายเด้ คันเด้ โอ้ ได้ยินคุณแม่ว่าสิมาอัน สิมาถางป่าน้อยนี่ออก อันใบน้อยนี่มันออก คือมันบ่เกิดเพิ่นว่า โอ้ อยู่ฝั่งผู้อยู่ข้างนะพี่น้อง ไปไปเอาข้างนั้นเลย โอ้ หน่อนี่ใหญ่เลยพี่น้อง หน่อนี่ใหญ่ ข้าว ยังมีในอยู่ ฮะ ยังจุลกจุลกอยู่ได้ เอาอันนี้ก็เอาคือกัน เด้หักมื้อนั้นปงเลย โอ้ ยังน้อยอยู่พอเอาไปสร้างอันนี้นะ โอ้ยลายตาได้เข้าป่าหน่อไม้บ่ลายตา อืม ยอดนี้ใหญ่ได้ พี่ เธอเลอะอยู่เทิงพี่น้อง พู้ อ่ะมันคือบ่ดังอ้อออกโลดเนาะพี่น้อง มันคือบ่ดังโอ้คือเฮาหักอยู่ป่าหั้นนะ มันคือลั่นปุ๋ยตัวนี้นะ ส่องอีกคนยานามีหน่อพ้นหน่อใหญ่ แต่ว่าคุณแม่เพิ่นอยากแกง สิไปถามแม่จักว่าเพิ่นสิแกง จักเพิ่นแฮ่งบ่มีแนวกิน คายเด้ ทั่งเอาทั่งเอาไม้ก็ได้ หญ้าก็ได้ คันเด้ อืม ผู้ดีแกง เทื่อหน้า ทางหน้าทางตาเพิ่นพู้นล่ะ คือสิ โอ้ย คือสิบ่เห็นดอก บ่มี ยังบ่มี คันคายเด้ บ่มีปะ สามลำสี่ลำเนาะเกิดเพิ่นก็ได้ ยอดบักใหญ่ หน่อไม้เลี้ยงน้องเอิ้นเพิ่นน่ะชื่อ บ่แม่นหน่อไม้สังไพรหน่อไม้เลี้ยงน้อง เที่ยวปิดเที่ยวเปิดพี่น้องเอ้ยกล้องก็ได้ สิมาปอกหน่อไม้ไปต้ม โอ้ บักยาวๆ แต่บอกอ่อนๆ ท้องบอกก็อิ่มเลยเด้ เอากระตัดตรงนี้มาแล้วไปต้มมัน คือจะมายาวใช่ไหมเนาะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยอันนี้นะ ไปต้มกิน ได้บ้องหลายๆได้ จะแม่นแกงกับพ่อแกงอยู่ได้ ว่าไปต้ม ได้หลายบ้องอยู่ได้บ้อง นี่คือบ่ดังเป่งๆ ต้มจ้ำแจ่วกับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บเข้ากัน อยากได้ล้านอันอยากได้อันแสนวิวคือหมู่เขาเด้เนาะพี่น้องคือสิคักต้มหน่อไม้ฉลองร้อยวิว <laughs> ใกล้แล้วพี่น้องนี่แหละถ้ากินต้มนำกันเด้อถ้าต้มนางก็สิให้อันนางก็สิเอิ้นมากินนำกันเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องน้อยก็กินหลายก็กินนำกัน ขอบคุญขอบคุณเด้อผู้เบิ่งผู้ชมผู้กดไลก์ผู้กดแชร์ผู้ผู้ติดตาม ผู้เบิ่งซื่อๆก็ขอบใจคือกันพี่น้องผู้ใดกดติดตามให้นางขอให้ให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยรวยเบอร์เงินบ่ให้ขาดกระเป๋าผู้ใดคอมเมนต์ให้นางขอให้อยู่ดีมีแรงให้ ให้ขึ้นให้เกิน ให้ไหลมารวยๆเงินทองไหลมาคือน้ำนี่เด้อบ่หยุดบ่หย่อนบ่เซาปรารถนาได้สมคงมาตรปรารถนา สบายดี สวัสดีค่ะ ไปต้มก่อนครับยังบ่ได้ค้างหม้อเอาเป็นท่ากินนำกันจั่งจั่งกินเนาะพี่น้องเนาะตอนต้มน่ะคือสิบ่เห็น พังเบิ่งก่อน